Pak Chong is a district in Nakhon Ratchasima, embraced by mountains and refreshing weather all year round. The district is highly suitable for recreational activities and appreciating arts, as there are many private art galleries across the district. One of the gallery is Art and Culture of Pak Chong School Gallery, located in Pak Chong School, opening to everyone for art appreciation. Art and Culture of Pak Chong School Gallery is an exhibition area and a learning center for arts and cultures. The gallery is also available for organizing activities and projects to develop and promote artistic potential for students, teachers, as well as the general public, continuously providing both academic services and artistic developments.
การที่มีหอศิลป์เกิดขึ้นในโรงเรียนนี้ส่งผลในเรื่องของแรงบันดาลใจ เป็นแหล่งศึกษาการเรียนรู้ ให้เด็กๆที่มีความสนใจ ผู้ปกครองที่มีความสนใจได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ เราก็หวังว่ามันคงจะมีสักภาพหนึ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกศิษย์เหมือนเช่นที่ผมเคยได้รับสิ่งเหล่านี้มาในอดีต ในเรื่องของศิลปะเรื่องความคิดริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้ มันไปแทรกซึมอยู่ทุกอนูของการดำเนินชีวิตของมนุษย์เรา มันควรจะไปช่วยพัฒนาในเรื่องของจิตใจ เรื่องคุณธรรม จริยธรรมสำหรับเด็กๆ ศิลปะเนี่ยมันสร้างสมาธิอย่างดี ลองสังเกตดูเด็กเวลาวาดภาพเวลาปั้น เวลาแกะสลักเวลาอยู่กับงานศิลปะ งานที่เป็นสุนทรียภาพจะอยู่ได้นาน พอมีสมาธิแล้วก็มีสติมีปัญญาก็จะตามมา ในโอกาสที่จังหวัดนครราชสีมานะครับจะเป็นเจ้าภาพจัดเทศกาลมหกรรมศิลปะนานาชาติ Thailand Biennale ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราอยากเชิญชวนนะครับผู้คนทั้งประเทศเลยเข้ามาร่วมกิจกรรมกับชาวนครราชสีมานะครับ